ช่วงหน้าอย่าพลาดค่ะ
จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรจับเลี้ยงแท้จากไทยดริงก์เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยพร้อมโชว์ศักยภาพการผลิตด้วยเครื่องมือทันสมัยและนำสมุนไพรแท้มาผลิตเป็นเครื่องดื่มคลายร้อนไทยดริงก์ใช้งบประมาณถึง200ล้านบาทพัฒนาเครื่องดื่มจับใจให้ถูกใจผู้บริโภคชาวไทยผ่านการทำวิจัยตลาดที่พบว่าผู้บริโภคให้ความสนใจซื้อถึง99%เพราะรสชาติที่กลมกล่อมหอมสมุนไพรความหวานชุ่มคอรวมถึงการเข้าถึงง่าย จับใจกำหนดจุดขายให้เป็นเครื่องดื่มของคนทุกเพศทุกวัยเปิดตัวด้วยราคาเพียง10 บาทพร้อมวางแผนกระจายสินค้าผ่านร้านค้าและร้านอาหารกว่า 400,000 แห่งทั่วประเทศ
ซื้อจับใจเนี่ยค่ะเหมือนแล้วมันทำมาจากสมุนไพรแท้ๆโดยที่เดี๋ยวนี้เนี่ยวิถีชีวิตของคนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องการความสะดวกสบายมีชีวิตที่เร่งรีบเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องไปกับเทรนด์สุขภาพได้เราสามารถที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีรสชาติอร่อยสดชื่นมีความหอมมีคุณประโยชน์ของสินค้ายังอยู่ครบถ้วนในขวดนี้
ไทยดริงก์เลือกณเดชน์คูกิมิยะนักแสดงชื่อดังมาเป็นพรีเซนเตอร์จับใจเป็นตัวแทนของเครื่องดื่มที่สดชื่นเหมือนบุคลิกของณเดชน์จากนี้จะเดินสายทำกิจกรรมส่งเสริมการตลาดทั่วประเทศตลอดทั้งปี จับใจตั้งเป้ายอดขาย 1,000 ล้านบาทมีส่วนแบ่งการตลาด30%ของตลาดชาพร้อมดื่มมูลค่า 15,000 ล้านบาทค่ายไทยดริงก์มองว่าจับใจจะช่วยผลักดันตลาดให้เติบโต25%และช่วยให้ยอดขายของไทยดริงก์เติบโตมากกว่า50%ในปีนี้ข่าว Thairathtv รายงาน